วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อะไรครับ
ตอนนี้เตรียมเมรุพระอาจารย์ชวน
ผมไม่ได้มาผู้เดียวครับ ผมมากับครูบาอาจารย์
เตรียมเมน เมรุพระอาจารย์ชวนจะถวายเพลิงวันที่ สามสิบ ตุลาคม ตอนนี้ทาสีรองพื้นสีแดงต่อไปก็จะเป็นสีทอง ทาพื้นรองทาสีรองพื้นสีแดง รองพื้นไปก่อนแล้วก็จะทาสีทอง ไม้ฟืนล่ะใช้ใช้ไม้อะไรครับเนี่ย
ถามอาจารย์นึงครับ
มีมีแล้ว
นี่
เอาใส่ไว้แล้วบ่
ทางยาก
ครับ
ขึ้นบันไดไปเนี่ยแต่เวลาจับบิดหินแห้งเนี่ยระวังเอา
พี่อรดินสวัสดีค่ะ
ครับทีมครับสวัสดีครับ ทีมงานพระอาจารย์หนึ่ง
ช่างเถอะ
พี่อาระดินสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดี
ช่างเถอะ
ใส่เท้าเข้าไปเลย
ครับ
เจอกันตั้งนาน
ตอนนี้เราทำหน้าที่เป็นช่าง
ไม่ได้เจอกันตั้งนานขาวขึ้นนะผม
ผมครับ
ไม่ใช่ผิวขาวนะผมขาว
เอ้าทุกวันนี้พี่อรดินอยู่กับปู่โสภาไหม
ทีมงานพระอาจารย์หนึ่ง ครับ
สบายดีบอกเพื่อนนะ
ครับ
อาจารย์สบายดีบ่
ท่านจะมาอยู่แต่วันนี้ให้เอาผ้าไตรมาเอาข้าวมารถนี่ยังยังมาไม่ถึง
เหรอ โอ้ยสะอ่อน
ตอนนี้ยังอยู่หนองแสงรถคันนึงวิ่งตามหลัง บอกให้ลัดทางโนนสังก็ไม่เขื่อนบรัตไม่ไม่ลัด
พี่มาพี่หลงทางไหม
มาดิคนขับไม่เคยมา ก็พาลัดมานี่ข้ามหลังภูมาทาง
นี่แม่น
ทางลูกลังลัดป่ามานี่
ป่ามานั่นแหละแม่นั่นแหละ มัน
จี พี เอส อะใกล้แต่มันลัดทางมันเป็นร่องน้ำ
นั่งของป่าเนาะ
มันต้องมาทางโนนสังไม่งั้นก็ต้องเลยมาทางอุดรวัด
ลงมา
ทางถ้ำตะหายวัดหลวงปู่ลีมานี่
เอ๊ะพันน่ะผู้ที่พ่อท้องไปถามว่าโจ้จะไปเด้อเพิ่นว่า
ผู้ที่จะมาทาง ทิศตะวันออก เฉียงเหนือ ก็ควรจะมาทาง เขื่อนอุบลรัตน์อำเภอโนนสังมาช่องชาติ พิมพ์ใน Google ว่าวัด ป่าภูคำน้อย บ้านโคกลามแสงอลาม อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ถ้ามาทางอุดรก็มา ทางหนองวัวซอหรือ ผ่านหน้าวัดหลวงปู่เจริญวัดถ้ำสหายบ้านผาสิงห์ ผ่านหน้าวัดหลวงปู่ลีภูผาแดงมา
ใช่
บรรยากาศเตรียมงานถวายเพลิงพระอาจารย์ชวนฐิตธัมโม ท่านได้เป็นลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาด ได้ไปศึกษาธรรมะกับ หลวงปู่มหาบัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในฤดูออกพรรษาท่านก็จะได้ลาวิเวกมาเที่ยวธุดงค์ แต่ละปีแต่ละครั้ง ท่านได้ออกมาสร้างวัดภูคำน้อย ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านได้ป่วยเป็นโรคไตวายเฉียบพลัน อายุ หกสิบสี่ ปี
อาระดิน กลับแล้วล่ะ